และนี่คือร้านเนื้อย่างที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ เป็นร้านที่ชาวเลียบด่วนเขารู้กันใครที่เคยกินเนื้อร้านไหนแล้วบอกว่าถูกแล้วผมบอกเลยว่ากิวร้านนี้นี่คือถูกเนื้อที่ว่าอร่อยอยู่แล้วพนักงานนี่คือหล่อแบบกรุบๆเลยร้านนี้นะครับชื่อว่า
นะ ผมเนี่ย กว่า พนัก ร้าน
Mawari ร้านนี้คือใหญ่โตมโหฬารจะเท่าสนามแบดมินตันแล้วคือตกแต่งอย่างหรูไม่ดูสภาพกูถึงขั้นที่ผมต้องมาส่องกระจกดู
ลิ เกือบ แล้ว เลย
fit check ตัวเองนี่คือเหมาะสมกับร้านนี้หรือเปล่าบอกเลยครับว่าร้านนี้นี่คือเนื้อถูกที่มันถูกกว่าที่อื่นเนี่ยเพราะว่าเขา
ฉัน แต่บอก จริง
import เนื้อมันทั้งเจ้าของร้านบอกว่าบินไปที่ญี่ปุ่นไปที่ฟาร์มไปเลือกเนื้อมาเองกับมือเลยอย่างตัวเนี้ยปกตินี่คือสองชิ้นนี่คือพันแต่ร้านเนี่ยครับแปดแบงค์แดงครึ่งเดียวเองนะผมสั่งมาแล้วครับจะเป็น
ตัว ฟาร์มนะ เลย ห้า จะบอกว่า นะ
Mawari ยักษ์ฉายาที่บอกว่าคุณยายที่ไม่มีฟันก็กินเสิร์ฟมาพร้อมกับตัวไข่แดงแบบนี้ให้กินคู่ตัวนี้นะครับแนะนำให้กินแบบกินเลยย่างเสร็จอะอย่ามัวแต่ถ่ายรูปบอกนะครับคุณยายที่ไม่มีฟันก็กินเพราะว่าเนื้อตัวนี้นะครับบอกเลยไม่ต้องเคี้ยวละลายในปากทันทีบอกเลยไม่ได้อวยไม่ได้เวอร์เป็นแบบละลายเองในอัตโนมัติที่เราจะได้กินเนื้อหลายๆส่วนคือจะให้สั่งแบบเซตโลภมากแบบแล้วก็ตัวลิ้นวัวนะครับมีให้เลือกแบบหนากับแบบบางเรามัน
กี่ ได้ แล้วกัน คือ ที่ผม ได้ อันนี้ ทางนั้น การ ก็คือ เรา เรา
feel feel แบบหนาอยู่แล้วประเด็นน้องผมครับอยู่ๆเติมลิปเฉยเลยนะครับพนักงานร้านนี้นี่คือหล่อแบบ
แล้ว เลย
feel feel จะใช่แบบ
แต่
feel แฟนเปล่าก็ไม่รู้คือมีบริการย่างให้ถึงโต๊ะเลยครับตอนนี้นี่คือน้องผมไม่ได้ดูเนื้อแล้วคือตอนนี้เปลี่ยนมาดูหน้าแทนตัวพลิกไปพลิกมาอยู่ดีๆบอกว่าเจ็บแขนซะงั้นแขนกินไม่ได้ไม่มีใครป้อนไม่ห้ามไว้นี่คือหลอกจับมือพนักงานเรียบแล้วการเรียกมาเติมพริกไทยของร้านเล่นทีนี่คือรัชดาลัยต้องเข้าแล้วคือสี่คูณร้อยถือแท่งพริกไทยยักษ์มาแบบนี้เลยครับทุกคนคือจะบอกว่าตัวน้ำจิ้มมันมีทั้งหมดสองอันด้วยจะมีตัวชิโอะยูสุซอสตัวซอสยากินิกุที่ทางร้านทำเองกินกับตัวโคชูจังผมบอกเลยว่าอร่อยขอบอกว่าตัวลิ้นของเขาที่พี่สุดหล่อเขามาย่างให้กับมือบอกเลยว่าแนวหน้าของประเทศไทยเลยคือมันมีความกรึบๆความนุ่มแบบอร่อยเลยครับทุกคนก็ลองไปกินกันนะครับร้านชื่อว่า
ก็นะ ทุกคน ก็นะ แทน มา เก็บ ทำ ร้อย นี้ ก็ ออน มันกัน กับ กินนะ อร่อย ที่เนี่ย ผมเนี่ย คือมัน ก็ลอง
Mawari ผมว่าเนื้อเกรดเนี้ยร้านเนี้ยคือถูกกว่าที่อื่นแน่นอนพิมพ์ไปกินต่อไม่รอแล้วจ้า
นะ ส่วน